ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวิทยากรครับตอนนี้เรามาอยู่ที่
สวัสดีครับ นาหมื่นศรีผ้าทอนาหมื่นศรี
ผ้าทอมือสีอ่า
ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอเมืองอำเภออำเภอนาโยงจังหวัดตรัง
จังหวัด วันนี้วันที่
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้ว
แปด มีนาคมหกแปดครับอ่ามันมีความดีเด่นมันเพื่อ
นะครับ ตรงนี้มันเป็นผ้าทอโบราณที่ชาวจังหวัดตรังยังรักษาเอกลักษณ์นี้ไว้ เป็นผ้าทอที่มีลวดลายสวยงามอ่อยช้อน แล้วก็เป็นที่นิยมของคนทั่วต่างถิ่นที่มาต้องมาที่นี่ครับ เป็นโอท็อป
โอเคไปติดตามกันดูนะครับ
ครับ
ไปตามกันดูครับ วิสาหกิจชุมชนนาหมื่นศรีครับ สนับสนุนโดยเซ็นทรัลนะครับ ไปกันดูครับนาหมื่นศรีผ้าทอมือ ผ้าทอ นาหมื่นศรีครับ อันนี้ก็มีนักเรียนมาชมมาศึกษาดูงานนะครับ ที่มานะครับมาดูที่มากันนะครับเป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของชาวจังหวัดตรังสืบทอดกันมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้ามีความโดดเด่นเรื่องการใช้สีและลายผ้าซึ่งมีแนวคิดจากประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นโดยมีนางกุศลนินอนิลอเป็น ผู้เป็นครูภูมิปัญญาทอผ้านาหมื่นศรีปัจจุบันเสียชีวิตแล้วเป็นผู้รวมกลุ่มและก่อตั้ง ผ้าทอหมื่นศรีขึ้นมาเพื่อสืบงานเพื่อของศรีเพื่อให้เป็นรู้จักแพร่หลายพศ สองห้าห้าเจ็ดกลุ่มเซ็นทรัลได้ร่วมพัฒนาธุรกิจชุมชนโดย ผ้าทอนาหมื่นศรีโดยรวบรวมผ้าลายเก่าและผ้าโบราณที่สูญหายไปจัดไว้เป็นอย่างพิพิธภัณฑ์นาหมื่นศรีปีหกหนึ่งได้ปรับปรุงพิพิธภัณฑ์และยกเป็นศูนย์การเรียนรู้ส่งเสริมท่องเที่ยวและพิพิธภัณฑ์ ประมาณนี้แล้วมีขายครับนี่ไปดูกันเลยครับ นี่ Weaving Fabric Shop Weaving ครับไปดูกันเลยครับ
พิพิธภัณฑ์แล้วกลับมาเจอตรงนี้ตรงนี้เป็นนักโทษนะครับเรียนตามสบายเลย
คนกันเลย
ไปดูเด็กทำก็ได้
มี มีมีสถานที่อะไรบ้างมียังไงอธิบายตรงตรงนี้มี
อ่า อาจารย์ตรงนี้เป็นเดี๋ยวกิจกรรมตรงนี้คือตรงนี้เป็นศูนย์โชว์สินค้า
โชว์ข้างในนะเป็นกิจกรรม
ข้างล่างจะเป็นศูนย์อ่าเรียกว่าที่ทอ
ที่ทอยดู
อ่า
ที่ผลิตที่
อ่า
ผลิต
ผลิตนะแล้วก็ชั้นสองเนี่ย
เป็นพิพิธภัณฑ์
ข้างบนเป็นพิพิธภัณฑ์เรื่องราวความประวัติความเป็นมาของผ้าทอนาหมื่นศรี
อืมครับ
นะครับนั้นอาจารย์เดินเข้าไปดูผ้าทอนะถ่ายลงถ่ายรูปได้ขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์เรื่องราวความเป็นมาอย่างไรอยากจะได้เข้าใจ
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วอยากจะซื้ออะไรมาตรงนี้เลยแคชเชียร์อยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรานัดเจอตรงนี้นะให้เวลาพอสมควรเลยนะครับ
พอสมควรคือ
วัสดุเป็นฝ้ายหรือเป็นอะไร
ถ้าถ้ามีเอ่อเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมหรือเป็นพื้นผ้าผ้าผ้า
มีตั้งฝ้ายมีตั้งไม้ค่ะแต่ว่าถ้าเยอะก็คือจะเป็นฝ้ายค่ะถ้าเป็นผ้าไหมก็จะเป็นผ้าที่เป็นลายเอกลักษณ์ค่ะ
รักคำว่าอะไรก็รักเป็นเพื่อ
เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือถ้าขึ้นทางต้องขึ้นทางบนก็จริงๆก็คือผ้าที่นี่มีสองประเภท
ครับ
ที่เป็นผ้าที่ลายเอกลักษณ์คือเป็นผ้าที่เราทอจากกี่โบราณ
กี่โบราณ
ผ้าที่อยู่ด้านล่างเนี่ยฝั่งนู้นเป็นลายพัฒนาผ้าที่จะทอจากกี่กระตุกก็คืออยู่ด้านล่างที่ก็ทอกันอยู่เป็นกี่กระตุก
ครับ ครับ
ค่ะ มีสองแบบตัวนี้ก็เนี่ยตัวนี้คือลายเอกลักษณ์เนี่ย
อืมสองแบบ อ่ะแค่ไล่ไล่ตา
โอเค
โอเคครับ อันก็ว่าลายเอกลักษณ์มันคือครับ
ได้ค่ะ เอกลักษณ์ของทีนี้เอกลักษณ์ทีนี้ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะก็คือยืนแดงผงเหลือง
อธิบายอ่า ยืนแดงพื้นแดง
นะ อ่าแล้วก็ผงด้วยสีเหลือง
อ่าคล้ายๆว่าเส้นเส้นเส้นพื้น
ค่ะเส้นยืน
เส้นยืนเอาไม่รู้ที
อ่าแล้วก็ตัวพานก็คือตัวผงเราจะเรียกว่าผงนะคะ
อืมปรุงปรุงก็
ผงปุ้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 ง
พุ่งออกตัวพุ่งพอดีพึ่งพึ่งเอออ๋อ
ตัวผ่านอ่าเดี๋ยวพี่จะได้เห็นข้างล่าง
ครับ
บางครั้งคือคุยแล้วถ้าไม่เห็นคนทออะตอนทอจะไม่รู้ว่าตัวไหนคือท่านยืนตัวไหนคือตัวผ่านหรือท่านพุ่งโอเคไหม
อืมโอเค
ค่ะ
วันนี้นะครับอ่ะไปแลกกันตาครับ
จ้า จ้า
อันนี้ก็แล้วก่อนจะไปดูข้างล่างดูผลิตภัณฑ์กันครับนี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตครับถ้ามีโอกาสถ้าไม่ ไม่ <laughs> ไม่อายุยังยืนครับก็จะมาดูมาชมอีกครับ <laughs> อยู่ไกลครับมาจากโคราชมาจากอีสานมาจากสกลมาจากชัยภูมิครับนี่ครับเป็นผ้าไหมนะครับไม่อยากจับเลยครับผ้าไหมผ้าฝ้ายไม่รู้แต่สวยจังครับ
ฝ้ายค่ะมันจะเป็นฝ้ายทั้งหมดเลยจ้า
ผ้าฝ้ายอ่ะ เออสวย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 จัง สวยมากเลยครับโอ้ มีผ้าฝ้ายทำไมยิบยิบยิบผ้าฝ้ายอ่ะ
ฝ้ายที่นี่เนี่ยค่ะจุดเด่นของที่นี่ก็คือเป็นฝ้ายที่มีความเหลือบเงาในตัวเหมือนผ้าไหมเลยค่ะแต่เป็นฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ถ่ายถ่ายถ่ายจับจับจับไปเฉยๆอ่ะผมผมชอบจับจับไปไม่ตั้งแต่อะไรนะเอ่ออธิบายนะสวยจังในปันนี้ผ้าฝ้ายอ่ะเนี่ย
ฝ้ายค่ะก็คือจุดเด่นของที่นี่ก็คือเป็นฝ้ายที่มีความเหลือบเงาในตัวเป็นฝ้ายเส้นเล็กมีความเหลือบเงาก็ดูเหมือนไหมแต่เป็นฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม อืม สักมือหรือสัก
ซักมือซักเครื่องได้ค่ะปกติได้เลยจ้า
สักอะไรกันโอ้ปลามันเสียไหม
ไม่เสียค่ะ
โอ้ เสียดายเกษียณแล้วครับถ้าไม่เกษียณ <laughs> ซื้อไปใส่ทำงานแล้วครับเนี่ยชอบแบบยิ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 บครับเนี่ยสวยจังอันนี้ผ้าฝ้ายก็ถือว่าผ้าไหมนะครับนี่ครับ
อืม
เวลาไปงานตรงงานแต่งอาจารย์ยังได้เข้างานสังคม
มันต้องใช้นะใช
ผมผมไม่แต่งนะครับแต่ง
่
ไม่แต่งเหรอ
หลายทีแล้วเอาแต่งคนอื่นไหม
ว่า
ไปงานคนอื่นค่ะ
มายิตะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรภาชนะไหม
อันนี้จะเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่ อ่า
ผ้าคลุม
ค่ะ
อื
ไหล่
มถ้าถ้าทำครับ
ซื้อไปฝากกงฝากกิ๊กได้อาจารย์
ไม่ไม่ยังไม่ขายเขาเพราะเป็นป้าออเดอร์ยังไม่ครบ
ผ้าออเดอร์
โอ้มีผ้าออเดอร์ด้วยนี่
ตาถึงนะ ผ้า
ผ้า
ที่นี่ต้องจองนะไม่จองไม่
ออเดอร์เขา
ถ้าตัดเสื้อ
ได้
โอ
จริงๆอ่ะ
ยอด
้
ผ้านี้มันก็หลาละ
จองผลิต
ไม่ทันทำ
ร้อย
ไม่ทัน
ทำในมือ
ทำด้วยมือไง handmade
รู้สึกว่ามีที่เหลืออยู่อ่ะ
โอ้โห
ตาถึงนะ
วันก่อนก็ตัดตัดไปให้เขา
กว่าจะได้สักผืน
อ่า
อันนี้
เขาสั่งทอใช่ไหมคะ
ปลาไฟ
ใช่ค่ะ
ไม้กัน
เป็นขององค์กรอะไรอย่างนี้
เอา
ใช่ค่ะเป็นของ
ใช่ไหมคะ
ทำทำ
เซ็นทรัลเขาเขาสั่ง
อ๋อเซ็นทรัล
อ่าน้องน้องน้องทำราคายิดทำราคา
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ยิดตัวตัวแต่ไหนปะนี่
อันนี้สองพันเจ็ดค่ะ
ช่วยจัง สองพันเจ็ด
ตาถึงอ่ะตา
จ้า
แพงไหมคิวก่อนเลยตัว
ถึง
ไม่แพงค่ะเพราะว่าถ้าไปตัดข้างนอกอ่ะผ้าผีต้องซื้อตั้งสามล่าสามล่าเขาผันซองแล้วนะคะ
ทุก ใช่
อ่าราคาตัดอีกประมาณทุกสุดแล้วก็คือพันห้าหรือว่า
เราขาตัดดาว
ไม่ไม่มองเห็นงานบนอายุ
สองพัน
อืม
มันอยู่ที่ราคาช่างแต่ส่วนใหญ่ก็คือสองพันขึ้น
งานแต่เห็น อ่าอ่า
แต่นี่คือสองพันเจ็ดไม่ต้องไปอะไรแล้ว
ก็ค่อย
อ่าเราใส่ได้
ก็ค่อยปกติ
แล้วเป็นเอกลักษณ์
ใส่ได้เลย
เลย
เลย
อ่
โอ้
ถ้าเราไปตัดเองก็แพงอีก
า
โอ้สวยมากครับ
ใช่เพราะว่ามันหาไม่
ซื้อผ้า
handmade อาจารย์นะ
ง่าย
แพงบางทีตัดไม่ถูกใจอีกค่ะคุณ
handmade
อืม
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อันนี้สองตัวมาเนี่ย
สองตัวค่ะซ้อนกันอยู่
โอเคเดี๋ยวมาตัวเร็ว
ขายทีละตัวทีละซื้อสองตัวได้เลย
อ๋อก็
ซื้อหนึ่ง
ค่ะ
ระวังแฟน
เพราะว่ามันไม่มีที่แขวนที่
เลยซ้อนๆ
โอ้
ซ้อนไว้อ่า
กันไว้เนาะ
ขอบคุณครับโอ้นี่ของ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 เลดี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ก็คือลายเอกลักษณ์เป็นลายตุ๊กตาค่ะอันนี้ก็คือเนี่ยตุ๊กตาถือดอกบัวถ้าพี่ขึ้นด้านบนอะพี่จะเห็นลายผ้าต่างๆของที่นี่มีถึงสามสิบเก้าลายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของนาหมื่นศรี
อืม อืม
ตุ๊กตาถือดอกบัว
ใช่ค่ะ
จะซื้อให้คนกับบ้านก็ยังไงอยู่ <laughs> เผื่อไม่ถูกใจ ต้องให้มาเองครับ
โอ้ถ้าถือให้ไม่ต้องห่วงอาจารย์ก็ถูกใจหมดแหละ นอกจาก
<laughs> เดี๋ยวไปติดตามกันข้างข้างบนมีทางอะไรมีมีท่อให้
ไปเก็บตังค์
ข้างบนมีพิพิธภัณฑ์ด้านล่างที่เขาทออยู่ด้านล่างค่ะเขาทออยู่
แล่ อ่า แม่พี่เขาบอกว่าเวลามาก็ต้องจองอะไรปะนั้นที่ต้องการ
ถ้าจริงๆถ้าเหมือนจะทำกิจกรรมก็คือจริงๆต้องแจ้งล่วงหน้ามานิดนึงก็
อืม
เราจะได้เตรียมฐานไว้ให้แล้วก็วันนี้พอดีตรงกับเด็กๆด้วยเดี๋ยวไปดูได้ค่ะ
มีมีเด็กๆมาศึกษาดูงานกันเนี่ย
ใช่ค่ะมีเด็กๆมาดูงานมีมีฐานกิจกรรมอยู่อันนี้ก็มีสี่ฐานมีทำขนม
เห็นรองเท้าต่างๆเนาะขอบคุณครับ ทำขนม
มีทอผ้าในเฟรม
ครับ
มีทำลูกลมมือถือแล้วก็พับผ้าเช็ดหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับไปดูกันนะครับ
เชิญเลยค่ะ
นี่ก็จะไป ภารกิจชุดนามือสีครับโอ้ไปดูครับ โอ้ของจริงครับเนี่ย เออ โอ้ของแท้ครับของจริงของแท้เที่ยวอันนี้เป็นลายเอกลักษณ์ของของ
มาค่ะอันนี้เป็นแก่ป้าตาธรรมดาอะไรเอกลักษณ์เราของต่อที่บ้าน
ก็ที่บานอันนี้ลายลายที่เราตกแต่งคิดเองไอเดียเองวันนั้น
อ่าก็มีไล่ไล่เป็นป้าก็มีไล่ไล่
ลายลาย ครับผมขอบครับไปอะไรเป็นตัวไปครับ โอ้สวยจังเลยครับ โอ้ยพิพิธภัณฑ์ครับ อ่าตอนนี้เป็นการฝึกครับ อ่าทำยังไงครับ อ๋อทำเป็นด้วยเหรอเนี่ยทำไงครับ อ๋อ <laughs> ครับ ไปดูข้างบนนะครับ เซ็นทรัลมาส่งเสริมนะครับ เยี่ยมโอเคครับ ไปดูข้างบนครับพิพิธภัณฑ์และพิพิธภัณฑ์นะครับ โอ้ขึ้นมาก็สวยเลยครับ พิพิธภัณฑ์ผ้าทอมือนาหมื่นศรีครับก็ไปดูเลยครับ โอ้ เป็นโบราณนะครับ ลาย ลูกแก้ว อ๋อนี่มี ลายแก้วชิงดวง มีชื่อครับโอ้ลายแก้วกุหลาบ โอ้เป็นชื่อครับเนี่ย โอ้ หลากหลายครับอ๋อมีชื่อลายลูกแก้ว อืม ลายมุกครับ โอเคครับดีจังเลยครับ ลายผ้าเอกลักษณ์นาหมื่นสี สีแดง มรดกวัฒนธรรม นี่ลายลูกแก้วเอกลักษณ์ครับ ลายลูกแก้วครับ ลายพื้นฐานนะครับ ลายกุหลาบ โอ้
ในม่านก็คุณยายเขียนช่วยโรด คุณยายเขียนช่วยโรดนะคะสมัยแต่แรกก็เรียกว่าแม่แก่นะคะหรือว่าคุณยาย
อ่าเด็กมาศึกษาดูงานนะครับ มาจากอำเภออะไรครับ
อำเภอสิเกา
สีเกาไกลไหมจากนี้
คุณยายนะคะหรือว่าแม่แก่
ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบ
บอกว่าตัวเอง
โอ้ไปทางสตูลไหม
ไปทางกระ
โอ้กระโจ
อ๋อขึ้นขึ้นเนื้อไป
โอป้าหมอปี
ครับตอนนี้ชื่อโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนวัดเจริญร่มเมือง
อะไร
โรงเรียนวัดเจริญร่มเมือง
ครับผมมาเด็กป ห้า ปหกประมาณนั้น ปิดเทอมแล้วไหม
กำลังจะปิดเทอมวันที่สามสิบเอ็ดมีนา
ครับผมครับ
ตั้งใจฟัง นะ
ครับ ก็ ช่วยช่วยจับหน่อยครับจับเฉยๆจับเฉยๆจับเฉยๆนะผมอัดนะจับเฉยๆนะครับ อ่ะครับตอนนี้เราก็มองนิดนึง <laughs> ตอนนี้ก็เป็นผ้าพื้นเมืองเป็นลายพื้นเมืองครับอยู่ที่ตำบลนาหมื่นศรีครับอันนี้ผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือนาหมื่นศรีครับโอ้ครั้งแรกครับ สวยมากเลยครับลายเอกลักษณ์แดงพื้นแดงลายเหลือง พื้นสีแดงนะครับ พื้นสีแดง ลายเหลืองครับอันนี้อยู่ที่ ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอ นายูงนายงครับจังหวัด ตรังครับยี่สิบแปดนะครับผมครับ